สวัสดีครับ มาพบมาเจอกับเอกกี้ ซี ยู อีกแล้วนะครับ โอ้ครับผม เช้านี้ ผมเดินทางไปส่งลูกไปโรงเรียนเนาะตอนนี้ก็ ฝนตกครับ ฝนตกเช้าเลย ก็ประมาณเดือนสามฝนก็ย้อยห้ำดอกม่วงเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีครับหนาวหนาว เจอฝนโอ้ยสุดยอดครับนี่ผมให้ ให้ดูวิวข้างทางไปนี่ เช้านี้ จริงๆแล้วมีงานนะฮะว่าจะเข้าไปที่บ้านแอดไนนะครับว่าจะไปยกเสาไฟ แต่ว่าฝนตกอย่างนี้ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรได้หรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะต้องโทรเช็คลูกพี่ก่อนว่าจะเอายังไงวันนี้เพราะว่าเมื่อวานนัดกันไว้แล้วว่า จะ ยกเสาไฟวันนี้เมื่อวานขุดหลุมไว้เนาะ แต่ว่าฝนตกก็เลยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยละมั้งผมว่านะฮะ อ่านี่ผมก็ ขับรถ มอไซค์เนาะมาส่งลูกชาย วันเสาร์นะฮะแต่ว่าเขาอยู่ป หกเขา จะสอบ อะไรนะฮะแกดแพทหรืออะไรนี่ฮะประมาณนั้นแหละ ทางนี้มันเป็น ป่าไผ่โอ้ถนนเขาปลูกไผ่ตรงนี้เป็นถนนแดงแล้วฮะ โซนทางผมอยู่นี่ก็จะมีถนนแดงมั่งถนนปูนมั่งผสมกันฮะมันยังไม่สุดยังไม่ถึงกัน แต่ก็สะดวกดีครับไม่มีปัญหา อ่าแล้วก็ พูดถึงฝนตกหน้านี้เนาะ เดือนสามนี่โอ้แน่นอนเนาะ ฝนตก ใส่อ่าดอกม่วงนะดอกมะม่วงนะเขาเอิ้นว่าฝนตกย้อยห้ำดอกม่วงอะนะพี่น้อง ก็คือว่าไอ้ กุ๊ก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 โอ้ไก่ ก็คือว่า ดอกมะม่วงเนี่ย พอฝนตกใส่ไอ้ตัวดอกมันก็จะร่วงเนาะแล้วมันก็จะติดลูกเลยนะฮะ เอิ้นฝนตกย้อยห้ำดอกม่วงนะฮะ เดือนสามนี่แม่แน่นอนจริงๆเพิ่งเข้าเดือนสามนี่เดือนกุมภาพันธ์นี่ก็ มาแล้วฝนมาแล้ว อุ๊บขออภัยนี่ขึ้นทางปูนแล้วครับตอนนี้ก็ สะดวกหน่อย บรรยากาศเช้าๆเย็นๆนะครับโอ้ บวกกับฝนตกนี่ก็ ทำให้เราเงียบเหงานะเงียบเหงาแล้วก็ซึมเศร้าไปนิดหน่อยนะครับ <laughs> หยอกหยอกนะครับสดชื่นครับมันไม่เหงานะฮะมันสดชื่นนะฮะ ดูบรรยากาศข้างทางนี่ดอกม่วงเห็นไหมครับเนี่ยมันก็โดนฝนแล้วมันก็จะร่วง ร่วงปุ๊บก็จะติด ก็จะติดลูกนะครับนี่ก็ทุ่งนา ทางนี้ก็ ใกล้น้ำไม่งั้นเขาก็คงทำนาปรังนะฮะถ้าใกล้น้ำเรียบร้อยครับผม นี่โอ้นกเอี้ยง นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่าควายกินเขานกเอี้ยงหัวโตพุ่นนะครับพี่น้อง อ่าไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้เห็นนกเอี้ยงนู่นไงไปอยู่หลังควายตัวโน้นแล้วนู่นครับ อ่าโน่นโน่นโน่นเห็นไหมครับนะ บรรยากาศไอ้ ควาย นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่าเพิ่นว่าเห็นบ่ครับนะ เออนกเอี้ยงแปลกนะทำไมชอบเลี้ยงควาย มันเกิดเกิดจากอะไรครับ มากินแมงบ่มากินแมงที่ตอมควายบ่ หรือว่ารับงานมา <laughs> หยอกๆนะครับผมคิดว่านะน่าจะเกี่ยวกับว่า เอ่อ มันมีแมงมาตอมควายเนาะแล้วนกมันก็ ไปจิกไงเพราะว่ามันมีของกินตรงหลังควายน่าประมาณนั้นนะผมคิดว่านะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผม เดินทางต่อดีกว่า ตอนนี้ฝนก็ย้อยแล้วครับเริ่มย้อยแล้ว ในโทรศัพท์อาจจะมองไม่เห็นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ย้อยปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วครับเห็นไหมรถผมเปียกแล้วตอนนี้ อ่ารถผมเปียกแล้วตอนนี้ ก็นี่แหละฮะเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนเลยนะ โอ้นกขาว เจออะไรก็ลืมไปเลยเนาะเรื่องเรื่องมะม่วงหรือเปล่าอ่าน่าจะจบแล้วนะฮะน่าจะจบแล้วแหละเรื่องมะม่วงก็นี่แหละครับก็ ถ่ายให้ดูบรรยากาศยามเช้านะครับ อ่าเอามาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ให้เห็นบรรยากาศเช้าๆแถวบ้านผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะนี่อ่าผมอยู่เส้นนอกหมู่บ้านนะครับแต่ถ้าอยู่ข้างในหมู่บ้านบรรยากาศยามเช้ามันจะคึกคักกว่านี้ครับ ผู้คนออกมาทำงานเช้าๆเอางัวเอาควายต้อนออกจากคอกนี่บรรยากาศมันจะน่าดูกว่านี้นะฮะเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสผม จะพาไปดูหมู่บ้านผมยามเช้ายามแลงเนาะเพราะว่าหมู่บ้านผมนี่จะ เป็นสังคมชนบทแบบขั้นสูงเลยนะครับเป็นแบบ โอ้ชนบทจ๋าเลยครับผม ซึ่ง เขารักษาวัฒนธรรมได้ดีนะฮะเผ่าไทโส้นี่เขา จะยึดเหนี่ยวกับอ่ายึดมั่นในขนบธรรมเนียมของเขาค่อนข้างดีเลยครับอ่า เขาก็รับสิ่งใหม่นะฮะรับสิ่งใหม่แต่ว่าสิ่งเดิมของเขานี่จะ พยายามรักษาไว้เนาะลูกหลานเขาก็สอนบอกกันตลอดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับขนบธรรมเนียม ของเราเนาะตั้งแต่บรรพบุรุษเราก็ เราก็ต้องรักษาไว้ตอนนี้ก็ขออนุญาตนี่จะข้ามถนนเลยฮะเนี่ย ดูดิครับ น้ำมันกระจายเลยครับเปียกเลยนี่ถนนนี่ โอ้นี่ศาลาทางเข้าบ้านผมนะครับเนี่ยเดี๋ยวขอ ให้รถคันนี้ไปก่อนนะฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วครับถนนโล่งโล่งเลยพี่น้องเอ้ย ขอข้ามถนนก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็นี่แหละครับผมเช้าๆก็มีให้ชมเท่านี้นะครับ หวังว่าจะ มีความสุขกับคลิปที่เอกกี้ถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงบ้านผมแล้วนี่ บ่อปลาหน้าบ้านผมเนี่ยเห็นไหมน้ำมันเปาะแปะเปาะแปะฝนตกเนี่ยนะฮะจะเห็นเลย เป็นหยดหยดน้ำเลยครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบพระคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ